แฟนๆช่องนัทปิ่นโตทุกท่านสามารถเปิด member แบบ Exclusive กับพี่นัทได้แล้ววันนี้ member ทุกท่านรับสิทธิพิเศษทันที เข้าถึงคลิปลับเฉพาะของพี่นัทก่อนใคร Exclusive Live แบบส่วนตัว และช่องแชทพิเศษเฉพาะ member เท่านั้น ตราสัญลักษณ์เต้าเป็ดสุดน่ารัก ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศ พี่นัทปิ่นโต ใครวะ สติกเกอร์และอีโมจิสุดกวน เห็นแล้วหนามันเคี้ยว อยากเปิด member แบบไหน เลือกได้เลย เต้าเป็ดน้อย สามสิบห้า บาทต่อเดือน เป็ดตัวโปรด แปดสิบ บาทต่อเดือน และหนอนเป็ดที่รัก สามร้อย บาทต่อเดือน การันตี photo set พร้อมลายเซ็นแบบไม่มีอะไรกั้น ส่งฟรีถึงบ้านทุกเดือนเลย จะรอทำเป็ดอะไรล่ะครับ สมัครเลย กดตรงนี้ ตรงนี้กดสิกดสิมองเห็นไหมจ๊ะฮะคลับพิเศษของคนรักนัทปิ่นโต รอทุกคนอยู่นะครับ พี่นัทปิ่นโต รอให้บริการถึงหน้าจอทุกคืนเลยละจ้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเกมสยองขวัญอินดี้มาเล่นให้ดูชื่อว่า Play Alone ครับ เล่นคนเดียว เปิดเข้ามาเจอคำเตือนเลยครับ Warning there is no warning คำเตือน นี่ไม่มีคำเตือนให้อ้าวเพราะเกมนี้สร้างโดยคนคนเดียว ขอให้สนุกกับเกมสั้นๆ ประหลาดประหลาด un fantastic unnatural extraordinary คือเป็นคำแบบเวอร์วังอะไรทั้งหลาย ลองเล่นดูเกมสั้นๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นการรวมผีเกมสั้นอีกแล้วนะครับ Volume สี่นะฮะรวมมิตรเกมสยองขวัญอินดี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่เกมแรกเลยครับ Play Alone สั้นจริงปะนะ ถ้าพร้อมแล้วลองดูนะครับ ผู้สร้างชื่อ The Minusel นะครับ อ่านว่า Minus หรือเปล่า Minusel Play Alone ว่ะทำไมตัวฉันดูเตี้ยๆจัง Nobody is at home ครับ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เอ๊ะ พวกเขาไปไหนกันนะมุมกล้องแบบนี้ กล่องเต็มบ้านเลยนี่เรียกว่าบ้านได้เหรอ มันโล่งเกินไปปะเนี่ย บ้านนี้เพิ่งย้ายเข้ามาหรือยังไงครับ What มีจดหมายหยิบขึ้นมาอ่านครับ จดหมาย No one likes you นะครับ มาร์ค ไม่มีใครชอบแก พวกเราจะจากไปตลอดกาล ดูแลตัวเองด้วยเลยกัน สิบขวบแล้วนี่ โตเป็นหนุ่มนะ อะไรเนี่ย also pedophile pedophile victim แปลว่าอะไรครับ แป๊บนึงนะคำนี้ต้องค้นก่อนไม่เคยได้ยินครับ เฒ่าหัวงู เหยื่อของเฒ่าหัวงู อะไรวะ จงตกเป็นเหยื่อของเฒ่าหัวงู อยู่ที่นี่ซะ จากครอบครัวของแก เราเป็นเด็กชื่อมาร์คที่ถูกทิ้งนะครับ ให้กดที่ to do list to do list ด้วยเหรอ อะไรอะ่ะ ฉันควรทำยังไงเมื่อตอนที่ฉันถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว หนึ่ง ดูทีวี สอง กิน สาม ไปเจอใครสักคนหนึ่ง visit visit นี่ไม่รู้ visit อะไรนะครับ อะไรวะ ดูทีวีก่อนเหรอ อย่างแรก ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว โดนพ่อแม่ด่าด้วย โตเป็นควายแล้วนะ ดูแลตัวเอง พวกเราจะจากไปตลอดกาลไม่กลับมาอีก เฮ้ย มีคนเคาะประตูครับ อ๋อ เราเคาะเอง เรากด E มันเคาะประตู เคาะ เคาะทำพรื้ทีวีอยู่ไหนอะครับ ข้างล่างเหรอ นี่เหรอ โอ้ ขนลุกดีเหมือนกันเนาะเกมแบบเนี้ย What ดูทีวี ได้เวลากินข้าวแล้ว หลังจากดูทีวีเสร็จ แดกทีวี เอากูกดคลิกทีวีแล้วแล้วมันแดกทีวีเข้าไปครับ อร่อยจังเลยทีวี โอ้ย ไอ้ที่อ้วกไหมอะ อะไรของมึงเนี่ย ไปพบกับอีกครอบครัวหนึ่งของแก Arthur Family เรามีอีกครอบครัวหนึ่งเหรอครับ อะไรวะ แล้วถ้า อะไรอะ Visit Arthur เรามีครอบครัวอื่นด้วยเหรอ นี่ไง นี่เหรอ อะไรวะเนี่ย แล้วเราข้ามมาอีกโลกครับ อีกครอบครัวหนึ่งของเรา หมายความว่าไงวะ นั่นเหรอ นี่เพื่อน เดี๋ยวก่อน นี่ครอบครัวกูเหรอเนี่ย
Okay, let's play. I'll be a closet. You'll be a little bastard. No one likes you.
เรามาเล่นกันเถอะ ฉันจะกลายเป็นตู้เสื้อผ้า ฉันจะกลายเป็นตู้เสื้อผ้า
Stop fighting.
อย่าทะเลาะกันสิ ลูก
Stop being rude to your other brother.
นี่แม่กูเหรอ
Dinner is ready.
หรือพ่อกูเนี่ ย
Come down and eat.
อะไรเนี่ย มันบอกมาเล่นกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะเป็นตู้ แล้วแกเป็น Little Bastard ครับ เป็นไอไอเด็กเลว แล้วอยู่ดีก็มีอีกคนนึงโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่คนน่ะ มันเป็นก้อนเนื้ออะไรไม่รู้อ่ะ อีหยังวะ นี่ครอบครัวหนึ่งของกูเลยเนี่ย กูกลับบ้านดีกว่า อยู่คนเดียวก็ได้นะ นั่นคือใครครับเนี่ย
Hi, I'm your other sister. I hope you have a great day. I'm
ฉันคือพี่สาวคนโตของเธอ
My body is hurting. Help me. I'm in pain. Help me. Help me.
ช่วยฉันด้วย
Pain, help me.
ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน ช่วยฉันด้วย ฉันคือพี่สาวของเธอ มันบอกให้กินครับ
Help me.
แดกเข้าไปซะ เราก็เลยกินพี่สาวเราเข้าไป แล้วให้ไปดูทีวีอีก อะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮียเสียงเลอเฮียมาก นี่กูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ให้ดูทีวีอีกแล้วครับ อะไรอ่ะ แล่เนื้อ อะไรอ่ะ จบแล้วครับ คืออะไรครับเนี่ย เชี่ยไม่ไม่เก็ต <laughs> จบเลย เกมที่หนึ่งจบกันแบบนี้ก็คืออยู่บ้านคนเดียวเล่นคนเดียว โดนครอบครัวทิ้ง แล้วก็ไล่แดกทุกอย่างที่เจอตั้งแต่ทีวี จนไปแดกครอบครัวอีกโลกหนึ่งแดกพี่แดกน้อง จบเกมแรกกับเขาเอาสิ อะ อะไรวะเนี่ย ไม่มีคำนิยามอะไรเลยครับ คือพี่นัทไม่ขอสรุปเรื่องให้ด้วยเพราะมันไม่มีเรื่องให้สรุป เกมที่สองชื่อ Mannequin's House นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรฮะ ที่ยังอึ้งจากเกมแรกอยู่ว่ะ <laughs> อะไรของเขาวะ เอาถือว่าเป็นแบบได้บรรยากาศแปลกๆแล้วกันนะครับ สยองขวัญแบบแปลกๆ งงๆ นี่ดีกว่าว่ะ บ้านหุ่นว่ะ Mannequin ครับ ใครที่ไม่ชอบไอหุ่นขาวๆ ตั้งเป็นตัวๆ นิ่งๆ เกมนี้ผมว่าเอาเรื่องนะครับ ดูจากบันอุ้ยยานั่นไง เฮียนมันอะไรวะเนี่ย ดู control ก่อนเลยครับ มีแค่นี้เลยครับ เปิดไฟฉายปิดไฟฉาย มา start the game ใช่ไหม เริ่มครับ บ้านหุ่น อันนี้น่าจะหนักกว่าเมื่อกี้เยอะแหละ ผมว่านะ โอ้โห ภาพสวยด้วยประเด็น สวยแบบนี้คือหลอนครับ ถ้าเจอผีก็คือหลอนเลยฮะ นี่คือบ้านของเราสินะ สลัวสุดๆไปเลยว่ะ เปิดประตูบ้านออกมา โอ้ ยอดเยี่ยม ห้องนี้ล็อกครับ เข้าไม่ได้ เราอยู่ชั้นสองครับ เราต้องลงไปชั้นล่าง โดยที่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนะครับ เห็นบอกว่ากด F เปิดไฟฉาย แต่ผมยังไม่เจอไฟฉายสักกระบอก โอ้โหเหี้ยเก๊ะอะไรเปิดไม่ได้นะเกมนี้ ประตูบานนี้ล็อกครับ บังคับให้ไปทางซ้าย มันก็จะไปเชื่อมกับห้องโถงข้างบนเนาะ ออกนอกบ้านเลยได้ไหม โอ้โหเหี้ยมันเป็นห้องน้ำว่ะ มันไม่ใช่นอกบ้านว่ะ เป็นห้องน้ำที่โคตรมืด ตรงนี้ล็อกครับ บรรยากาศในบ้านแม่งงึ่งๆไงไม่รู้อะ มันมีเสียงแบบ มีบางอย่างอะครับ อ้าว ล็อกหมดนี่ แล้วให้กูทำอะไรวะ เอาอีกแล้วนะ ต้องการอะไรจากกู กูเข้าห้องน้ำ กูเปิดส้วมแล้วอะ เปิดไฟไหมอะคุณ อู้หู ต้องการอะไรครับคุณ คุณให้ผมลงมาทำไมครับเนี่ย คุณไม่บอกอะไรเราเลยอ่ะ แล้วมันน่ากลัวนะเนี่ย ต้องบอกว่าบรรยากาศในเกมนี้คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยครับ ไม่ดีมากๆฮะ กลับไปห้องกูดีกว่า อ้าว นี่ใช่ห้องกูเหรอวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แหละ ลูปนรก อืม ขอบคุณที่ปิดประตูให้ครับ ไม่ใช่ที่เดิมแล้วเนี่ย ประตูเปิดให้เข้าก็ต้องเข้าแล้วล่ะ นี่มันที่ไหนวะ ห้องนี้ตอนแรกไม่มีนะครับ น่าจะเข้าไม่ได้ แต่ตอนนี้เข้าได้แล้ว อยากให้เรามาเจออะไรที่นี่เหรอ หนังสือพิมพ์ครับ Daily News Breaking News กดไม่ได้สิคุณ คุณอยากให้เรามาดูอะไรอ่ะ ทีวีเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ กดไม่ได้ครับ ห้องน้ำ อย่าบอกว่ากูต้องวนขึ้นชั้นสองอีกรอบนะ กูระแวงหุ่นนะตอนนี้เอาจริง คือชื่อเกมมันบอกแล้วว่ามีหุ่นครับ แต่เรายังไม่เจอมันแล้ว ไม่รู้จะมาตอนไหนยังไงด้วยครับ เกี่ยวข้องอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย ไม่บอกที่มาที่ไปกูเลย อีกแล้วเจ้าค่ะ ประตูปิดไหม รอบที่สาม อืม หืม ไอเสียงวิ่งนั่น อย่าทำให้ระแวงดิวะ ห้องน้ำก็มืดเหมือนเดิมครับ ห้องนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่างวะ อยากให้กูเห็นอะไรอ่ะ
เอะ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  เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะ มีเสียงเท้าคนอื่นอยู่ครับเมื่อกี้เนี้ย ข้างบนปะวะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้มีแค่เราแล้วล่ะ ผมไม่รู้ว่าใครเปิดอะไรเมื่อกี้นะครับ แต่ประตูนี้เปิดรอก่อนแล้วครับ มีใครสักคน เฮียละ เฮียเอ้ย ไอ้ยา เฮียกดดันสัตว์ ไอ้ยา มืดเฉย ถ้าไฟฉายจะมาต้องมาตอนนี้นะ รู้ใช่ไหม อืม อืม มืดขนาดนี้ใครจะเข้าล่ะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูถอยสุดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูถอยสุดเลย ไว้เจอกันเลยนะ โอ้ย ต้องการอะไรจากกูเนี่ย ไอ้สัส โอ้ย แล้วไงอ่ะ เปิดไฟได้ไหม ก็ ยังไงก็ต้องไปไหมวะ เฮ้ย <laughs> โอ้โห ไม่เอาดิ เฮ้ย อืม ไม่เอาดิ เออ สว่างไว้ก่อนลูก ไหนไฟฉายกูอะ ต้องมาละ โอ้ หยุดทรมานฉันเถอะ ล็อกหมดแล้วครับ บังคับเดินว่ะ กูว่ามา กูว่ามา กูว่ามาแน่ ใครก็ได้ตามช่างที ซ่อมหลอดไฟให้หน่อย กระพริบหนักมากเลยครับ มึงให้กูลูปมาห้ารอบแล้วนะ นี่ประมาณรอบที่หกแล้วครับ อ้าวล็อกไอสัตว์ล็อก เดี๋ยวคุณ ฮะ ฮะ ไม่อยากไปทางนั้นนะ ไอ้เหี้ยมันให้ออกทางเดิมว่ะ ไม่ให้ไปแล้วเหรอ โอ้ยคุณเอ้ย มืดเกิน ไอ้เหี้ยห้องนี้เปิด ไฟฉายป่ะ ใช่ป่ะ ขอเหอะ โอ้โหตั้งนานเพิ่งให้ไฟฉายแล้วไฟฉายอย่างนี้ครับ ไฟฉายแบบนี้เพื่อ ไฟกระพริบด้วยไง ไม่ทางมันไม่คุ้นเลยวะเนี่ย ไอ้สัสกูโดนหุ่นแดก โดนหุ่นแดกชัวร์ ไฟกระพือมาก โอ้ย ห้องน้ำล็อก ห้องนั่งเล่นล็อก แต่บอกว่าให้กูย้อนกลับไปทั้งหมดห้ารอบ ไม่เอานะ นี่คือห้องที่เราออกมาตอนแรกจากลูปล็อกหมดเลยครับ ไม่เอ้ย ประสาทจะแดกแล้ว <laughs> เกมแม่งกดประสาทมากครับ ต้องการอะไรพูดดีๆก็ได้นะ ทางนี้เหรอ โอ้ย หลัง โอ้ย ไฟดับ โอ้ย เมื่อกี้มันอยู่ในนี้แหละ แขนหุ่นฮะ แขน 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 หน้า หัว มึงประกอบหุ่นเหรอ ที่บ้านเนี้ยเหรอ แล้วทำไมอ่ะ ไม่ทำไมต้องทำอะไรกับกูอย่างนี้ด้วยเนี่ย เจ้าของบ้านเล่นหุ่นแหละ ดูทรงอ่ะ แต่เหมือนน้องจะมีชีวิตแล้วล่ะ น้องน่าจะเป็นนักแสดง ทำไมล่ะ เพราะน้องเป็นตุ๊กตาทอง ไม่มีใครตบมุกด้วย <laughs> เพื่อลดความกลัวลง หนักเลยครับ น้องจะบอกว่าน้องถูกสร้างขึ้นที่ห้องนั้นแหละ แต่น้องไม่ต้องให้พี่วนเยอะขนาดนี้ก็ได้ ล็อกแล้วครับไอห้องหุ่นนั่น ขวาตัน ซ้ายห้องน้ำ อ้า อ้า น้อง ไม่มีน้องหลายตัวเลยครับ สี่ตัวที่นี่ คือไอ้ เออ ไม่นะ น้องหัวหายไปแล้ว หัวหายทุกตัวเลย หัวน้องหาย <laughs> หัวกูด้วย อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังนี้ หรือจะบอกว่าบ้านนี้มีคนสี่คนที่ถูกฆ่าตาย หรือยังไงครับเนี่ย ตอนนี้มันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆแล้ว อะไรอ่ะ เอ้ย ตอนรับกูเลย วี ไอ พี สุดๆ มีตาด้วยอ่ะ ตาดำๆ ไม่มองตามก็โอเคอ่ะ เอ้ย หรือมันมองวะ มองจ้ะ ไม่น่าทักเลย ไอ้เหี้ยมองตามกูทุกตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าชี้อะไรเนี่ย ต้องการอะไรครับเนี่ย โอ้โห ทางบ้าน บอกเลยว่าทางบ้าน ทุกที่ อืม ต้อนรับทุกจุด ประทับใจสุดๆ อืม เอาเหอะ ปล่อยกูไปเหอะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Find all the missing mannequin part ให้หา part ที่หายไปของหุ่นตัวนี้เหรอ ที่ไหน มีไหม หันกลับมาทำไม หมุนตามกูทำไม ขอสักชิ้นดิ ไอ้เหี้ย แล้วมึงเอาไปซ่อนไว้ไหนวะเนี่ย มีอะไรยืมหน่อยนะสักชิ้นหนึ่งได้มั้ย อะไรครับเนี่ย แขนเหรอ ขอได้เปล่า อย่าทำหน้าอย่างนั้นเลยนะขอร้อง ไม่ให้ก็ไม่ ไม่ให้ก็ไม่ <laughs> กูยังไม่ได้สักชิ้นเลย แต่ละคนไม่มีใครคิดจะให้กูหรอกกูดูท่าก็รู้แล้ว คนมันก็หวงชิ้นส่วนของตัวเองไหมวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่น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  แขนที่หนึ่งครับ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ใช่ของมึง ไม่ใช่ของมึง ไม่มีเจ้าของตรงนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูขออยู่คนเดียวสักพัก อะไรครับเนี่ย มึงจะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะหัว สอง เดี๋ยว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  ขวางทำไมเนี่ย ตรงนี้เยอะเลยนี่กูจำได้มีตั้งหลายชิ้น โอ้โหอันนี้เลอะเลือดมาเลยจ้ะ มีเสียงคนหายใจรวยรินตรงนี้คืออะไรเนี่ย อย่าบอกว่ามัน แทนคนจริงๆที่ยังไม่ตายหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะครบแล้วนะครับหัวกับแขนสองข้างเพราะขามีอยู่แล้วเนาะ โอเคกูกลับแล้ว พอแล้ว ใจเย็นๆ ไม่ต้องมาส่งเอฟเฟกต์ขากลับ โอ้ย อ้าวไปไหนแล้ววะ ไหนบอกให้หาชิ้นส่วนให้ครบไง โอ้โหไฟแดงมาเลยครับ บันเทิงแล้วคราวนี้ กูหามาแล้วแล้วไอ้หุ่นตัวนั้นไปไหนอ่ะ เสียงนี้มัน ดังก้องในจิตใจนั่นไงทางออก ปล่อยกู ไอ้เหี้ย หลอกกูอีก ปล่อยกูปล่อยกูกูไม่ไหวแล้ว ปล่อยกู ปล่อยกูไป ไอ้หุ่นตัวนั้นน่ะ นะ ตันแล้วเนี่ย เอ้าตันสี่ด้านเลยค่ะ หรือกูคือหุ่นตัวนั้นวะเนี่ย แง แง อ้าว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 ทางมาแล้วครับ มันมืดเกินไปอ่ะมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะชิดกำแพงไว้ก่อนนะ นั่นมัน หัวกระจุยกระจายกับเลือด นี่มึงเด็ดหัวไปกี่หัวเนี่ยอุ้ยเต็มพื้นเลยครับ ถ้าเกิดว่าหุ่นนี่มันแทนจำนวนศพจริงๆแล้วก็บ้านนี้คงฆ่ากันตายเยอะมากนะครับ เกมอาจจะใช้หุ่นเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ กูว่าแล้วกูโดนเชือดด้วย ยังไม่จบเหรอ โหลดมาทำไมอีก เก้าห้าเก้าครับเวลาดีสี่ทุ่ม เอาจริงๆดิ เอาดีๆดิ กูฝันร้ายใช่ไหม มันคงเป็นความฝันนะครับเมื่อกี้เนี้ยที่เราวนๆลูปอยู่อะ ออกจากบ้านนี้เถอะ อ่ะ โอ้ Mannequin's House บ้านหุ่นผี ขอบคุณที่เล่นนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรวมมิตรเกมผีสั้นที่สะเทือนขวัญใช้ได้โดยเฉพาะเกมนี้เกมแรกนี่ จิตหลุดๆหน่อยแต่เกมนี้กดดันแล้วก็ ตึงพอสมควรเลย โดยเฉพาะ หุ่นที่อยู่ทุกที่เลยนะครับ ดวงตาของมันไม่เหมือนผีในเกมอื่น ดวงตามันเบิกโพรง มันเหลือบมองมีตาดำตาขาวน่ากลัวพอใช้ได้นะครับ ก็คงจบ volume สี่ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะหา volume ห้ามาเล่นให้ดูต่อคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้อย่าลืมนะครับช่องนัทปิ่นโตมี Membership ให้สมัครแล้วใครสมัครก็จะรับสิทธิพิเศษโดยเฉพาะตอนที่พี่นัทไลฟ์สดเนี่ยสามารถแชทกันได้สดๆเลยนะครับมีสติกเกอร์ให้ใช้มีของรางวัลให้จับทุกๆสิ้นเดือนด้วยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ย ที่อ้วกไหมอะ อะไรของมึงเนี่ย